โอ
คันแม่นบ่หาคันแม่นบ่เอิ้นใส่ไอเกีย
้
คอมเมนต์บ่พบ
บ่เห็นเลยเนาะ
คนนี้เหรอ
บ่เห็นเลย
นี่แม่ ขันไปฮอดเฮิร์นไอ้แดงก็มาได้อยู่ดีเพราะว่าไอ้แดงหูจะเฮิร์นนี้ค่ะ
เจ้าผู้เจ้าผู้บ่
ไอ้แดงหูจะอยู่
แต่ละแต่ไอ้แดงแต่อยู่
เอาไปบ้านนั่งคุยสะก้อนค่อยละเบสก๋วยเตี๋ยวท่า
สีเราอยู่เฮือนอยู่บ่ เราอยู่เฮือนอยู่บ่แดงประภาสี
ฮะ
เราแต่งงานลูกๆเราแล้วใหม่ๆเราอยู่เฮือนอยู่บ่เราไป
โอ้ยเราก็ไปเลี้ยงหลานอยู่แต่ศรีสะเกษ
เออแล้วก็สิไปใส่
เออไปเล่นพิษณุโลก
เอานางนุชเดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาให้เจ้าของกับน้องกิน
ใช่เหรอ
พิษณุโลกมากินพี่
เอาต้องกินกินน้อยๆก็ได้
กินหยัง
ก๋วยเตี๋ยว
กินน้อยๆแล้วก็กินทับทิมกรอบตั้งใจเฮ็ดท่า
ฮะ
นี่ พี่ทูนเราบอกว่าเฮ็ดขายแพงก็ได้อย่าขายถูกแล้วว่าเฮ็ดน้อยๆอะไรเดี๋ยวพี่ไปเฮ็ดมาให้เอาคุยสะก้อนไผบ้านคุยแกบกับแก้วคุยท่า
ภายไหนมา
คุยเอ
ปรุง มันสิแซ่บคือบ่แซ่บอยู่น้ำปรุงเด้อวันนี้ที่พี่น้อง
กินบ่เมิดอันนี้ กินได้หมดนะคะ
พี่เฮ็ดเองทุกขั้นตอนเลย อันนี้คือพริกทอด มันทอดบ่ทันน่ะมันทอดเด็กโพดมันก็เลยบ่ทันแน่นปานใดบ่ทันหอมปานใด เอารสของตัวเองเลย เดี๋ยวไป
ธรรมดาไปจัดของประเทศบ้าน
ทั้งคนกับเป็นสวนอีกบ่
เป็นสะออนแท้
จ้าง รายวัน จ้างรายวันครับ
แกงไข่มดแดง
อาศัยย่ามันเคยอายมานี่ล่ะ
ใส่ผักหวาน
ใส่ผักหวานใส่
เพราะว่า
แกง
เห็ด เห็ดหยังเห็ด
มันยังไม่
เห็ดเฟืองเห็ด
เห็ดฟ
เดี๋ยวที่จ่าย
ฟาง
าง
ค่าแรงคือ
ผักติ้วบ่
จ้ะ
จ่าย
โอ
ฮะ
นี่บอกจ่าย้
ฮะ
นี่บอกสิจ่าย
เป็นตาแซ่บแท้
ฝัน
ต้องกินห่อนๆกุ้งมันยังแซ่บ
นี่แหละ จ่าย ตัวหนึ่งมาเดียว
เดี๋ยวให้เอื้อยอ้ายให้ได้กินน้ำ
ลง
เอื้อยอ้ายนอน
ที
เว้น
่
อันนี้คือข้าวเม่าเนาะ
เออ จ้ะ
เพื่อนนุชกับน้องแดง อันนี้ติ่งไม่สบาย
อ่าง ถ่ายรูปอ่าง
ขอบคุณมากนะคะเพื่อนเพื่อนรัก
มันลืม ฐานถ่ายส่งมาเลยทางเธอก็มีเบิ้ง
เนี่ยมีนางเล็ดด้วยอ๋อ
ทางเธอมียายดูกับเบิ้งเพอแน่
โอ้ ปลูกเองนะคะนี่
รถ
กะหล่ำ
ตะไคร้เลยเออเอส
อัน
ปลูกเองโอ้โห
พอสะอาดวันทองนั่นเป็นพี่น้องแม่นบ่
หัวเริ่มเลย
ก็พี่น้องนั่นแหละ
เออเป็นพี่น้องไก่อยู่ด้วยเนาะ
อันนี้ก็กะหล่ำ
คือพอน่ะ ไปสอนโรงเรียนบรรณผู้ศิลป์น่ะ
อืม
ไปเป็นลูกฮักของ
อันนี้มะขามเทศโอ้อุตส่าห์เอามาฝาก
อ๋อพอสะอาด
ไอ้ อันเฮิ
อันนี้มะน
น
เออเออ
าว โอ้โห
นั่นพอสะอาดเฮินนั่น
เออ
เฮินอีนายพอสะเฮิน
เออ
บ้านเฮาห้องพอ
มะเขือเทศ เก็บปลูกเองนะคะ
บ้าน พวกเจ้าบ้านพ่อเจ้าห้องว่าอีนาย
โอ้โห
อืม
บ้านก็ห้องอีเม
ปลูกเองจากสวน
เออ
ไปเป็นลู
โอ้มะเขือ
กโคกเขาเลย
เออ
ถ้าพอเราอยู่หันแต่เขาลบนับถือเดียวมาตลอด
โอ้ ปลอดสารพิษนะคะ
เป็นสายเลือดเนาะ
นี่แม่แต่ว่า
เขียวปลอดสารพิษ
พอเราเป็นไปเป็นคู่อยู่หัน
อืม
เข้ารบนับ
นะ
เออ
พ่อใหญ่ประมาณอืม
หมู่มันอะตายไปหมดเลย เหลือไอ้เหลือ ไอ้
เหลือไอ้เท่า
บุญธรรมบุญธรรมกับบุญธรรม
ไอ้เท่านิยม
เออนิยมเสียแสน
เออแล้วกัน
แล้วก็บักนายอำเภอบักวัฒนาเพิ่มศิลป์
กับมัน อัน
อันนายสอนพอทำงานเด้อจ้ะ
บักสอนโอ้ยเชี่ยว
บอก
เชี่ยวสอน
อาเพิ่นค่ะ
อันน้องพอหนูน่ะ
อืม
บ่
ค่ะ
บักสอนเริ่มมันตายแล้ว
ตายแล้วค่ะ
ตายแล้ว
มันทำโปงอ้ายมียามันอยู่
อันแจกหนูเฮ็ดบุญกฐินหาละวัง
เออ
เดือนอะไร
ของเดือนบางหันละเดือนพฤศจิกาน่ะ
เดือนมันหัน พฤศจิกา
เออ
ค่ะ
เฮ็ดกฐินหาเพิ่น
เออ มัน ทำโปงมันนอนนี่นะพยายามมันอยู่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์อ้ายมาพอดี
อืม
ไปเรื่อยเชี่ยวมึงเป็นโรคเหรอทำโป๊บอกโอ้โหนอนเนี่ย
แล้วก็ อันพ่อใหญ่ชาญสงวนน่ะเดี๋ยวค่ะรุ่นเดียวกันอยู่
เซี่ยวเดียว
ค่ะแล้วคนยังแข็งแรงอยู่พ่อ
บักตาอยู่เฉลยเออ
แข็งแรงค่ะแล้วเป็นตัวแทนสหกรณ์
ใหญ่ชาญสงวนน่ะ
เดี๋ยวนี้มันอยู่เฉลยบักตา
อยู่อันเมืองกระไสค่ะ
น้ำเมียใหม่
เพิ่นอยู่น้ำเมียเพิ่น
น้ำเมียคนใหม่
โอ้ไม่ได้ต่ออยู่ไหนอยู่
เมียเพิ่นก็ รุ่นราวคราวเดียวกับคุณหนูนี่แหละค่ะ
เออ
อ่า เมียเรา
ไม่อายเสียบ่
เมียผู้อื่นงาม
ผมได้เห็นหมด
เป็นลูกผู้สาวบ่
อืม
เมียผู้อื่นงาม
เมียอาจารย์ชัดพงศ์กี่ได้เนาะ
นะ
เมียอาจารย์ชัดพงศ์ของงามเนาะ
เมียไอ้ที่รักกว่าฮัน
คำพูดที่ไม่สมควรฟังถูกตัดออกค่ะ เซ็นเซอร์ค่ะ
เอาได้จะว่ากันเว้าเด้อ เท่านั้นเองงามเผิงอันบุญธรรม
งามเจอดีวะโหน
อื ม
น้องเมธตอบผิดกะ คิดดีๆ
แต่ผู้อื่นมันดื้อโหดิ
ผู้อื่นเถอะโว้ย ถือใบบรรทัดทั้งศาล
อิจฉาเนาะ
กับดึงหู
อิจฉา
ยามไอ้มายาม
มาปี
มายามโม่
ก่อนๆช่วงก่อนโควิด
คุณชมเจอคน
ก็เพื่อนชุดนี้แหละค่ะที่เอามาฝาก
ที่เดินไปหาบักโลนแต่เอ๊ะแก
ก็มีอ่อมหวาย
บุกี้เจ๊จันมันก็ไปหามาเห็นได้
ซุปขนุน หรือที่อีสานเรียกว่าซุปบักมี่
มันจบ
แล้วก็ ข้าวเม่านี่แหละค่ะ
ต้มข้าวเหนียว
เอาลงมือเลยอายแล้วเดี๋ยว
มันผสม
ฮะ
ขอเข้ามาสักก่อน
เกสรแล้วมันก็เลยแข็งแบบนี้
ครับครับ
ตัวเกสรข้าวเจ้ามันไปผสมข้าวเหนียว
เห็นป่ะแกงมาใหม่ๆนี่
อืม
อืม อืม
เขาคอยสเต็มคือเก่าอยู่ได้เขาคอยนะ
บ่
เพราะว่าไอ้แพทย์บรรณยอยืมเขาคอยไป80 ถัง
อืม
คอยก็ออกดอกแล้วเนาะ
อืม
ออกดอกเท่าใดแล้ว
ออกดอก อัน10ถังต่อถังหนึ่ง
โอ้10ถังต่อถังหนึ่งโอ้ยมันก็พอยืมแล้วนะ
เอายืมตั้งแต่เดือนเมษา
เออ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ คือให้เขาเอามาส่งแค่ว่าพ่อกินซะก่อนเด้อเพราะว่าให้เขาซี้มาให้เดือนละ2ถัง
โอ
สอง
อ่อนบ่ขาวๆน่ะแซ่บบ่
สองถุง ต่อเดือนเอามาให้สอง
อืม
ก็ได้กินสองถุงต่อเดือน
นี่มีแก้ว หลานตำมาให้จากกาฬสินธุ์
โอ
หลานสาวนั่งกุ๊กกิ๊กอ่ะลูกพี่กุ๊บอ่ะ
้ โอ้
เอามาส่งเมื่อวานนี่
แก้วบอกผิด
อันนี้มานั่งนำกันพี่นี่
เออนางน้ำกันเขาก็สินางน้ำกันนี่แหละ
ถ้าลองกินเบิ่งสะก่อนคันมีแนวละตื้มให้อีก
มาแม่ แม่เอื้อยมานาง
เอาบุรีโอ
นี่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 พี่มีแล้วก็อีก
้
บอกแล้ว
ค่ะค่ะ นั่งเลยนั่งเลยน้องแดง
ยำหนึ่งน่ะ
บ่ให้เอื้อยแล้วมานั่งสนอก
ผสมขาวขาวบ่
เออ
ว่าให้เอื้อยแล้วมานั่ง
ฮะ
มันเป็นข้าวไร่เบอรี่โดยเฉพาะ
บ่
เอาเก้าอี้มานั่งสิ
อันนี้
นี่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 พี่นั่งนี่
โอ้อันนี้คนนั่งทานค่ะคนนั่งทานเจ้านั่งเลย
เอาเอาข้าวเจ้า
มาคุณเจ้าเจ้าเขาเจ้า
เอาข้าวเจ้าค่ะ
อืม
โอ้พอดีละจานเงินมาสาวว่างไว้ให้หม้อ
ไหนอันนี้เขาปลูกเราเอามาในนี้เลยบอกจีเขา
ข้าวเหนียวไรเบอรี่อืม
ไลบรารีมีประโยชน์
อัน อยู่บ้านเขาเอิ้น ข้าวเหนียวแดงอันนี้
อืม
ก็ถือว่าคือของนั่ง
อืม
เอ
ถ้า
นั่งต้อยนะ
เขาไรเบอรี่มันก็มีแต่ข้าวเจ้าบ่แม่นบ่อันนี้
ต้อย คือไอ้ต้อยปลูกอะนะ
นี่แก้วนี่เป็นตาแซ่
ต้อย
เออ
บขนาด
ละเอ็ดนะ
อันนั้นข้าวเจ้าอันนั้น
พี่นุช พี่นุชแก้วนี่เป็นตาแซ่บขนาด
อันไลบรารีกับปลูก
เออ
เนื้อลวก
อืม
ผัก ผักผักผัก
สอนได้ลูกละคน
เอางับเข้ามานุช
ซ้อนในลูกสามหนึ่งหนึ่งไข่หมดสองเดียวสามเด็ก เด็กดวงสามคนผู้ชาย ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
อืม
ลูกสาวใหญ่ผู้หญิง
ยูทูบเบอร์กินข้าวสักคน
เปิดกล้อง อ้าวลงมือเพื่อน น้องแดงลงมือค่ะ
เบิ่งช่องวันอะไรได้เดี๋ยวนี้นะเบิ่งยามมื้อแลง ยามมื้อแลงตอน6 โมง
เออตอน2วันยังไม่แรก
น่ะทายซื้อทายมาซื้อมาเป็นช็อตช็อต มองนี่มันงามกะทาย มองนี่มันงามกะทาย ทายแล้วก็ปิด
ไปใส่ผักคือบ่มาบ่มาจักเทื่อ เออ ก็มานั่งคุยกันอยู่แบบนี้
อ๋อน้ำมันยางมาจะเข้า
นั่งคุยกันบ่
อืมนั่งคุยกันเป็นก็ นั่นละจีบก็จะพุ่นละข้าวเดียวก็เอาไปเลย แต่ว่าอย่างที่น้องบอกตรงนี้คือมีความสุขในการร้อง
วิดีโอคอล
เขาเยอะเขาเยอะเจ้าถ่ายรูปมาคอย
โอเคโอเค
ก็คอยเอากล่องนำแหน่
โอ้ เนาะแต่งตัวมีงามซ้ำเอ้ยเพิ่นเจ้าก็ไม่ได้เฮาแล้ว
<laughs>
อ่า โอ้พูดนะ
หน้าทางนี้หน่อยค่ะบ๊ายบายเพื่อนมาเยี่ยมค่ะ เพื่อนเอาของมาฝากเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ โอ้ปูเนี่ยนั่นน่ะ นี่แหละโผล่มาเนี่ยเจ้าเบิ่งด้วย
โอเค
โอ้ค่อยจะเรียกว่าชื่อเจอเจ้าขนาดเลยเพราะว่าไร้สารพิษนะคะ
หัวใหญ่ เอื้อยหัวใหญ่ๆไปถวายพระหมดแหละ
งามงาม
ฮะ
หัวใหญ่ๆไปถวายพระหมดแหละ
โอ้ย
โอ้อันนี้ก็ใหญ่อยู่
อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ปูยุกระถางมันเนาะ
นี่ปลูกใส่กระถาง
ปลูกใส่กระถาง
อันนี้ปูเสื้อกระถางกับปูมึงเลยยังใหญ่ปานนี้เนาะ
เพราะว่ามันแน่นดีดี
อืม
เออมะนาวเนี่ยบอก เราจะเบิ่งมะเขือเทศปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยนางเล็ก
อันเอื้อยแล้วจะเป็นคนพอ
อันนี้คนที่ไม่สบายเอามาฝากฝากมาตัวมาไม่ได้ก็ฝากข้าวเม่ามา แว่นใจ นางติงนางติง เพิ่นก็เห็นแต่เทียบเพื่อที่แล้วนะ สามคนมา ก็เลยบอกเพิ่นฟัง
เนี่ยจริงเนี่ยเพิ่นมาอยู่แต่เขาวงที่ลาอยู่บ้านสอสอ
เพราะว่าเพิ่น อันมาใส่ที่คิดเลขเร็ว ตลอดแต่ว่าก็ได้ตลอดเด้ บ่ค่อยเสียแล้วเลยมันจะได้ตลอด ทีละหมื่นกว่าก็มีได้นะ
ได้จากไหน
อันงวดเมื่อกี้นี่ก็ถือเลข10,000ซื้อลอตเตอรี่สาม
ไผ
ยายติงน่ะล่ะเพิ่นมา
ตัว
บอก
เล่นไพ่อยู่บ้านสอสอประจำ
ใบหนึ่งแล้วก็สองตัว
ว้าวเถอะ
สองตัวก็สามใบงวด
อืม
อันไปเที่ยวน้ำกันแล้วก็ซื้อเลขรถซื้อเลขรถก็ถือเลข 43นั่น
เออ บาง
43
เทื่อก็ซื้อเลขห้อง
เออซื้อเลขห้องเออ
ของพัก ถือ
คือเนาะเออรู้จักกับจิ๋มจ้าในไล่
วันนี้ค่อยไปรับ นั่นเลขที่18ที่ปุรีไว้คือบ่ซื้อเลขไว้เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้400ไกลบ่ทางกันจะฟ้า
อ่ะบอกเขาสุคนหันหน้ามาหาคอยเนี่ย
ครับ
หนึ่งสอง ขออีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสอง โอเคค่ะ
มันบังก็พูดแล้วพูดจับมือมาหลงเลย
ไอ้พูนเจ้าสกัดดาวลุง
ไม่ไปพร้อมเจ้าไปอเมริกาเนี่ยไปฝรั่งเศส
อ๋อโอเค
แล้วช่วยถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะคะทั้งสองคน น้องแดงกับหลานกับบ่สำบายก็จ้างอุตส่าห์มาเนาะ
เออ ร้านออกจากโรงพยาบาลเมื่อวาน
ออกจากโรงพยาบาลบ้านแม่กันไอตอกตอก
เออโอ้ยขันพี่ฮู้ทั้งท่าน บ่ให้ฮู้เรื่อง <laughs> อ้าว
อ่าฮะ
ไป
บ่ไหวล่ะลูกหลานกับทาอยู่
บ่ละเมอแล้วดิ
โอ้
ลูกหลานกับ
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมเยือนค่ะ
ลูกสาววันอาทิตย์ค่ะ ค่ะชื่อได้แล้วบัด ยังมากับมาถึงแล้ว คำว่าเห็นไอ้แก้วแจ็คก็ยังสิได้ถาม
อ๋อ
พอดีเห็นไอ้แก้วกับบีแก้วซะแล้ว
เออ
ก็เลยว่า
บังเอิญมาดิ
เออพอดีแล้วขี่สวนมาแต่
ไม่วันคือว่าคู่อีหยังหูจักกันอยู่ คู่อีหยังที่เจ้าของหูจักน่ะ
โอ้ประพัดศรี
จัก
เพิ่นก็แต่งงานลูกเพิ่นว่าหั่นล่ะ
อ๋อ โอ้ ไปเอาไปส่งเลย ไปส่งฮอดรถเลยมันเอามัน
ลืมไป พี่โอปนอง
จ้าจ้าจ้า อู้ล่างให้พ่อ
มากค่ะ มาหาถึงที่
นะพี่ซิเมอร์มาได้ก่ะ
คะ
พี่ซิเมอร์มาได้ก่ะ
ต้องเบิ่งก่อนเพราะว่าให้ลูกพิจารณาจองตั๋วกลับอยู่ค่ะ
ไปทางนี้ไปไส
บอกเดี๋ยวเอาทางเก่า
ทางเก่าพุ่นละ
เดี๋ยวไปทางไหนถามเบิ่งซื่อ
ก็ไปทางนี้ก็อำเภอโพนสว่างก็เลี้ยวซ้ายก็ได้ค่ะเลี้ยวขวาก็ได้ถ้าเลี้ยวขวาเราไปทางเทคนิค ถ้าเลี้ยวซ้ายก็มันนี่ค่ะ
บอกเพื่อนติงนะเด้อว่าหายเร็วๆเด้อ
เดี๋ยวมาดิ เดี๋ยวมาละมือบ่
ไปทางใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
แล้วเรามองนอนนั่นน่ะมันบ่มักเขานอนในบ้าน
ว่านั่นเลยว่ะ เออมาอีก
พี่นาพูดแล้ว
ยังบ่ทันเปิดบ่
เอามาน้ำแล้วกับบุมีหมูกินเราแล้ว
อ่ะนุช
ๆเขาคุยคนทักมาเนาะทักมา7 ปี
เมื่อร้านเนี่ยมันก็ล่างให้อย่างดีเลย ขอบคุณหลายๆเพื่อนรัก
จ้าไปกันนะเพื่อน
ขอบคุณหลายๆ อุตส่าห์มาไกลไกลปานนี้ก็มา
ใกล้แล้ว
ไกล
เดี๋ยวไอ้ผู้กอง
เก่งใจอยู่
เฮ้ยอันด้าน ไอ้ลูกอยู่ที่ไหน
จักแล้วว่าเป็นรักตายเหรอ
ขอบคุณมากนะคะ น้องรัก
จ้าหยุดใดเอ่ยตำรวจหยุด
ขอบคุณมากอุตส่าห์พากันมา
หยุดแต่สมัยใดล่ะ ตำรวจหยุดอันนี้เนี่ยเขาอะไร เออ
ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ ตกลงพลเมืองทางเรือละเมือทางพูนทางเมือทางผี บายบาย